สวัสดีครับทุกคน ผม DaveOtaku เองนะครับ ก็ <sighs> ไม่รู้จะไปรอดหรือเปล่า คือ วันที่ สองกับวันที่ห้านี้จะมี ทางบริษัทญี่ปุ่นเข้ามาสัมภาษณ์งานนะครับ คือ ตอนเมื่อวานเขาให้ไป อบรมว่าแนวทางมันจะมีอะไรบ้าง คือ มันมีข้อสอบคณิตศาสตร์เข้ามาปุ๊บ คือ ผม เป็นคนที่โง่คณิตโคตรๆนะครับ คือ ผมบวกเลขอย่างช้า คือพวกบวกลบคูณหาร เฮ้ย คูณหารนี่ผมไม่ได้เลย เศษส่วนนี่ยิ่งแล้วใหญ่นะครับ คือ ได้ยินเขาว่า ไอ้ ทางญี่ปุ่นเขา มีแบบ ความเชื่ออะไรไม่รู้เลย คือ คนเก่งคณิตเขาจะ เป็นเหมือนแบบทำงานได้ดีอย่างนั้น ได้ยินเขาว่านะ <coughs> ซึ่ง ผมเป็นคนที่ตกคณิตอะครับ ไม่เรียกว่าตกครับ คือ เรียกว่าจมเลยดีกว่า นะ ถ้า แล้วก็ แล้วก็อย่างหนึ่งคือ วันที่สิบสี่ เอ้ย เรียนครบสิบสี่วันเขาจะมีการ สอบว่า ไอ้เก็บคะแนนว่าเรา ได้เท่าไหร่ สิบสี่วัน คือเขาอยากได้ ที่เขาอยากได้คือ อ่า เขียน ฮิราคานะกับคาตาคานะเนี่ย อย่างละ หนึ่งนาที ยี่สิบวินะครับ คือจะเขาอยากให้เขียนเร็วกว่านั้นแหละ เขาจะให้คัดแบบจับเวลาใส่เลย ให้ภายในหนึ่งนาทียี่สิบ ถ้าไม่ได้คือถูกคัดออก ซึ่งผมเป็นคนที่เขียนช้า ขนาดภาษาไทยผมยังเขียนช้าช้าเลย ตัวอักษรนะผมจำได้หมดอยู่แต่ผมเขียนไม่ทัน ผมจะเขียน ถ้าเขียนให้หมดนี่ผมจะใช้เวลาประมาณนาทีห้าสิบ นี่แหละ คือ เขาจะคัดตรงนี้ด้วย แล้วก็จะมีสอบยิบย่อยอีก ซึ่งส่วนนั้นเขาแบบว่าเขาบอกว่า ไม่ค่อยสำคัญ สอบยิบย่อย จะมี การอ่าน นับวัน นับวันที่ นะครับ แล้วก็อะไร flashcard flashcard อะไรพวกตัวอักษรนั่นแหละ คือแบบโผล่มาปุ๊บ แล้วก็ให้เราตอบว่าตัวอะไร อันนั้นคือ อันนั้นคือเป็นยิบย่อย คือไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่ะถ้าไม่ได้ก็คงต้องถอยอะครับ เพราะว่าผมก็ นั่นแหละ ถ้าได้คงต้องถอยแล้วก็จะไปหา อาจารย์ที่เคย อาจารย์ที่ปรึกษาละมั้ง ที่เรียนกศนนะครับเขาโทรไปหาแกวันนั้นเขาบอกว่า มีอีกที่หนึ่งอยู่ นะมีที่หนึ่งอยู่ที่ ที่จะ ทำนักเรียนส่งไปทำงานญี่ปุ่นก็มีเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวไปหาแกถ้าไม่ได้ตรงนี้นะครับ โอเคครับก็เหมือนเดิมครับผมกำลังเดินไปซื้อข้าวอ่าแค่นี้ก่อนนะ